แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถ้าใครกำลังหารายการดีๆดูเนี่ย วันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าอยากเจอกับสาวสวยคนนี้นักแสดงสาวมากความสามารถค่ะ สายป่านอภิญญา เขาจะมาปรากฏตัวในรายการ Loveteurant ค่ะ Loveteurant สัปดาห์นี้ค่ะ พบกับสาวสวยสายป่านอภิญญาที่กลับมาเยี่ยมบ้าน Loveteurant อีกครั้ง แล้วก็จะพาไปอิ่มอร่อยกับเมนูสลัดกุ้งซอสส้ม แล้วก็ขนมปังชาเย็น พร้อมทั้งอัปเดตเรื่องราวในวงการ แล้วก็ความรักของสาวสายป่านกันอีกด้วย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Loveteurant นะคะ วันนี้แขกรับเชิญเป็นสาว
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายการ Loveteurant นะคะแต่ ก็ทำอาหารสนุกดีแต่ว่าวันนี้ได้มาเจอพี่อ๋อมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ พี่อ๋อมบอกว่าดูโตขึ้นผมยาวเร็วเลยก็สนุกสนานเข้าครัวช่วยกันทำอาหารเหมือนเดิมมาเป็นลูกมือพี่อ๋อมค่ะชอบไหมเหรอคะชอบค่ะแต่ไม่ถนัด คือไม่เก่งไม่ได้แบบคล่องแคล่วอะไรขนาดนั้นแต่ทำได้
อย่าพลาดที่จะมาพูดคุยแล้วก็อัปเดตเรื่องราวของสาวสวยตากลมผมยาวอย่างสายป่านอภิญญาได้นะคะในรายการ Loveteurant สัปดาห์นี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งรายการที่ชื่นชอบมาก
ใช
ทั้งมีการทำอาหารน่ารักน่ารักแล้วก็ได้แบบล้วงความลับเรื่องราวของหัวใจของเราแบบดาราเซเลบริตี้ด้วย
่ ถูกต้องนะคะอืม
อืม เอาละค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากับ So Inside ค่ะ มีข่าวบันเทิงเกาหลีมาฝากการเก็บตกฮาโลวีนค่ะ